สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศ ช่วงดึกๆแบบนี้นะครับ ยี่สิบสี่นาฬิกา สิบนาทีครับพี่น้อง สภาพการจราจรก็เบาบางแล้วพี่น้องครับ รถก็บ่ค่อยหลายนะครับ ผมอยู่เส้น ทางหลวงแผ่นดิน สองหนึ่งสี่ครับ เส้นจอมพระ จอมพระท่าตูมพี่น้องครับ ถนนโล่งครับพี่น้อง ตอนเลิกวันนี้ก็ยังมีรถนะครับ ยังแล่นอยู่นะครับอ๋อ เดินทางปลอดภัยกันแล้วกันครับพี่น้องครับคนเดินทางปลอดภัยละ ฟ้าครึ้มนะครับฝนตกมื้อเช้า ก็ฮ้อนๆครับ พอดี เมื่อ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนะครับไปคุมงาน หนังครับหมอหรสพสมโภชนะครับนันทวันโอ้วัยรุ่นหลายพี่น้องครับอยู่ที่ บ้านเจ้าภาพนะครับก็มีหลายของหลายบอล เอฟ ซี นะครับผมก็ตั้งจุดตรวจจุด บริการประชาชนอยู่นี่แหละพี่น้องครับแยก สำโรงนะครับเป็นแยกไงเลยพี่น้องครับซีเลน ตอนนี้ฟ้าฝนก็ คือคืนแล้วพี่น้องครับ ฟ้าฮ้องนะครับฝนตกนะครับ นี่คือจุดตรวจบริการนะครับที่ผมบสี่วสิบประจำจุดนะครับ มันเวนผมครับพี่น้องครับแล้วก็ ออกเช้าก็มีอีกมือหนึ่งวันที่สิบเจ็ดพี่น้องครับเที่ยงคืน นะครับอำนวยความสะดวกพี่น้องเฮานะครับอยู่นี่ล่ะพี่น้องครับ เน้นย้ำการจับนะครับคน นะครับเมาแล้วขับนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ เราต้อง ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดแล้วครับพี่น้องครับ เพื่อ ครอบครัวเฮาเองนะครับพี่น้องครับโอ้เดินเดินเดินขับรถคือกันครับพี่น้องเดินทางไกลครับพี่น้องครับ ถนนโล่งแล้วพี่น้องครับแต่ว่ารถสิไปติดข้อขวดที่พุ่นละนะครับ ทั้งบุรีรัมย์ทั้งโคราชพุ่นละนะครับ ก็ให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะครับผมจ่าแมนนะครับไทยอีสาน บรรยากาศถนนโล่งเป็น ปกตินะครับแต่เป็นเมื่อฤดูกาลถนนก็สิโล่งแห้งเลยพี่น้องครับแต่ก็สิมีรถใหญ่รถบรรทุก ขับผ่านนะครับ พอเป็นเส้นหลักนะครับพี่น้องครับ นะ นะครับเห็นจุด ผมว่าสีละพี่น้องก็สี โอ้จะอยู่นี่ว่าเสียงแม่นนะครับหรือว่าจ่าแม่นนะครับ คนกันเองครับพี่น้องครับกินเอาคิดถึงกันที่เก่าละมื้อนี้นอนนี่พี่น้องครับ ฮอดเช้าพุ่นละนะครับ เมื่อหลายวันนี้ครับ เห็นงานสิบ เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะพี่น้องครับสุดยอดนะครับ อ่ะ พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีแล้วกันครับ ขอบคุณหลายเดี๋ยวมื้ออื่นพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับฝันดีครับ